โอมิครอนสายพันธุ์ย่อย บี คิว หนึ่งจุดหนึ่ง เหลนของ บี เอ จุดห้า เติบโตแพร่ระบาดได้มากกว่า บี เอ จุดห้า ประมาณ ห้าจุดสาม เท่า หรือประมาณ ห้าร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และมากกว่า บี เอ จุดสองจุดเจ็ดห้าจุดสอง ประมาณ สามจุดสอง เท่า หรือประมาณ สามร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นโอไมครอนสายพันธุ์ย่อยที่มีความสามารถในการแพร่ระบาดรวดเร็วที่สุดในโลกณขณะนี้ แต่ความรุนแรงยังไม่พบความแตกต่างจาก บี เอ จุดห้า อย่างมีนัยสำคัญ ทั้งนี้ศูนย์จีโนมทางการแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดี เปิดเผยข้อมูลระบุว่า บี คิว หนึ่งจุดหนึ่ง เหลนของโอไมครอน บี เอ จุดห้า มีการกลายพันธุ์บริเวณหนามต่างจาก บี เอ จุดห้า ซึ่งขณะนี้จำนวนผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทั้งจากการติดเชื้อตามธรรมชาติ และจากการฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นทั่วโลกอย่างต่อเนื่อง ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่และผู้เสียชีวิตทั่วโลกลดลงอย่างมีนัยสำคัญ หลายประเทศได้ปรับสถานะให้โควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่น ภูมิคุ้มกันในมนุษย์ทั่วโลกมีเพิ่มขึ้น เป็นแรงผลักดันทำให้ไวรัสต้องเร่งกลายพันธุ์เพื่อความอยู่รอด โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงบริเวณส่วนหนามที่อยู่เปลือกนอกอนุภาคไวรัสเพื่อหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันให้สามารถแพร่ระบาดจากคนสู่คนตราบได้นานเท่านาน ซึ่งในระหว่างที่ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกกำลังติดตามเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโอไมครอนสายพันธุ์ย่อย บี เอ จุดสองจุดเจ็ดห้าจุดสอง ที่พบการระบาดในประเทศอินเดียประเทศแรก และแพร่กระจายไปทั่วโลกเข้ามาแทนที่ บี เอ จุดห้า และ บี เอ สี่จุดหก อย่างช้าๆ แต่ก็ยังสามารถตรวจพบโอไมครอนรุ่นเหลนของ บี เอ จุดห้า ตัวใหม่ในประเทศอังกฤษที่มีชื่อว่า บี คิว หนึ่งจุดหนึ่ง โดยขณะนี้ทั้งโลกพบผู้ติดเชื้อแล้วจำนวน เจ็ดสิบแปด ราย เรียงตามจำนวนตัวอย่างที่พบคือประเทศอังกฤษ สหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย อิตาลี เดนมาร์ก เบลเยียม ญี่ปุ่น ออสเตรีย เนเธอร์แลนด์ และเยอรมนี